นี่ครับ เมื่อกี้เจอมันวิ่งออกไปนะครับ นี่ครับ ดูขี้ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ขี้สดๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวอะไรครับ นี่นะครับ เป็นกองเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมายที่เคยพามาใส่นะครับ นี่ครับ ขี้มันกองเลยนะครับ ดูครับ ฝนก็ขี้นะครับ นี่ครับ เป็นกองเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเก้งหรือเป็นกวางนะครับ เมื่อกี้วิ่งออกไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ในป่าเลยนะครับ นี่ครับ ขี้ยังใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ จะบี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ โห เต็มเลยนะครับ ขี้มันครับ นี่ครับ เป็นกองเลยครับ นี่ขนาดกับเท่านิ้วโป้งนะครับ อ๋อ นี่ครับ เมื่อกี้วิ่งออกจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใต้ต้นไม้นะครับ มันร้องอูกแล้วก็วิ่งออกไปนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ นี่ครับ รอยวิ่งไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ รอยหนึ่งนะครับ นี่ครับ รอยมันครับ ตีนมันกีบเลยครับ นี่ครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้จะเห็นชัดมากเลยครับ นี่ครับ ตีนมันกีบนะครับ สัตว์ที่วิ่งออกไปเมื่อกี้ครับ น่าจะเป็นกวางครับ นี่ครับ นี่อีกรอยหนึ่งครับ มันตกใจนะเมื่อกี้ มาต่อไก่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยหนึ่ง นี่ครับ มีแต่รอยไก่เขี่ยเลยครับ หมายของเรานะครับ นี่ครับ เจออีกขี้หนึ่งครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ใหม่ๆเลยครับ โอ้ย น่าจะเป็นกวางนะครับ นี่ครับ ขี้ก้อนใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ นี่ครับ ขนาดกับเท่านิ้วโป้งนะครับ นี่ครับ ขี้ของมันครับ นี่ครับ ในป่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดขี้ของมันครับ